ที่
วันนี้เป็นวันที่สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ
เป็นดอกไม้ สีเขียวสีเหลือง สารพัดสี
ณ ดินแดนอันประเสริฐ
ให้เราได้
คือพุทธมณฑลนะคะ
ยก ขึ้นอธิษฐานประทักษิณบูชา
นี้เป็นสถานที่ที่พระศรีศากยะทศพลญาณ
ตรงนี้ก็เจริญพร
ประธานแห่งพุทธมณฑล
เรามาร่วมกัน
สุทัศน์นะคะ อันนี้คือพระนามของพระศาสดา
แสดงออก ความรัก
ในที่นี้ค่ะ
อยู่ซ้ายอยู่ขวา
พระองค์ผู้ทรงเป็นดวงประทีปดวงเดียวในโลกสาม
กระจัดกระจายกันไป โยมก็มาอำนวยความสะดวก
เสด็จมาแล้วเพื่อเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ทั้งสิ้นค่ะ
ให้เกิดความสปายะแก่ครูบาอาจารย์
พระองค์เป็นประดุจดวงอาทิตย์ในพุทธเขต
ห้องน้ำไม่ อยู่ทั้งซ้ายทั้งขวา
นะคะ เพราะว่าทรงส่องแสงแห่งพระญาณอันประเสริฐนั้น
ให้ เราท่านได้ มี
เกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ทั้งปวง
ความผาสุกในการเจริญกุศล
ให้ได้เข้าถึง
ตรงนี้นิมนต์นะครับ
การรู้ชัดใน
หลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์พระเถระ
อริยสัจสี่ โดยการแทงตลอดในอริยสัจสี่
ญาติโยม ดื่มน้ำเย็นๆก่อน
กำหนดรู้ทุกข์ละสมุทัย ทำนิโรธให้แจ้งด้วยการเจริญอริยมรรคมีองค์แปด
ทั้งซ้ายทั้งขวามาทานน้ำกันก่อน
ให้บริบูรณ์ค่ะ ด้วย
เราจะมีกิจกรรม
สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา
ประทีปก็
สัมมากัมมันตะ
มีทั้งหมดพันดวง
สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ
ใครจะ
สัมมาสติ
บูชา
และก็สัมมาสมาธิ
มากกว่านั้น ก็อนุโมทนา
บริบูรณ์พร้อม
น้ำคณะนิมนต์ครับผม
เป็นเหตุแห่งความพ้นภัยในวัฏสงสารค่ะ
ทั้งซ้ายทั้งขวา โยมมา
การเสด็จมาของพระองค์นั้นไม่ใช่แค่เกื้อกูลแก่มนุษย์เทวดา ทั้งหลายนะคะ เพราะแม้อบายต่างๆที่ได้มีโอกาสฟังเสียงแห่งพระองค์ แม้เขาเหล่านั้นไม่มีความรู้ความเข้าใจ แต่ด้วยจิตศรัทธาเลื่อมใส ก็เป็นปัจจัยให้เขาเหล่านั้นได้มีโอกาสเข้าถึงการไปเกิดในสุคติภูมิ และในที่สุดนั้นก็เป็นปัจจัยแก่การแทงตลอดในอริยสัจสี่ในภายหลังค่ะ นี้คือการบังเกิดขึ้นอันประเสริฐสุดของพระศาสดาผู้สูงสุดในโลกสาม เรานั้นเป็นผู้สั่งสมบุญไว้อย่างเลิศนะคะ จึงมีโอกาสมาบังเกิดในศาสนาของพระองค์ ถึงแม้ว่าจะมีอายุ ในพุทธเขตนี้ของมนุษย์แค่ร้อยปี เพราะเหตุนั้นล่ะเราจึงได้มีโอกาส ค่ะ ด้วยการศึกษาพระสัทธรรมอันให้เข้าใจในพระธรรมคำสอน และ เพื่อเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจ ทั้งสี่ด้วยกิจอันเหมาะสมนะคะ คือปริญญากิจ ในการกำหนดรู้ด้วยปริญญาสามในทุกขอริยสัจนั้นก็คือ อะไรคะ อุปทานขันธ์ห้า ปหาตัปพกิจก็ละอะไรสมุทัยนั้นก็คือ โลภะ
ก็การ
เจตสิกหรือตัณหานั่นเอง ตัณหาในกาลก่อนเป็นเหตุนำมา สู่ภพทั้งหลาย และหากไม่สามารถละตัณหาได้ก็จะไปสู่ภพใหม่ในอนาคตค่ะ แต่การเจริญกุศลอันประกอบด้วยกรรมที่ไม่ดำไม่ขาว เป็นไปเพื่อการสิ้นกรรมนั้นล่ะ จึงจะเป็นปัจจัยแก่การดับภพทั้งปวง และนิโรธสัจนั้นเป็น พระนิพพานที่เป็นเหตุแห่งความพ้นภัย เป็นเหตุแห่งความ ที่สัตว์ทั้งหลายนั้นควรกระทำกิจเพื่อให้ถึงนิโรธสัจคือพระนิพพาน อันเป็นสิ่งที่บุคคลผู้บังเกิดแล้วในศาสนาของพระชินเจ้า พึงทำให้ถึงค่ะ ด้วยการเจริญอริยมรรคมีองค์แปดนั่นเอง นี่ค่ะ พระองค์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐประทับยืน ค่ะ ทรงเสด็จมาเพื่อเกื้อกูลแก่พวกเราทั้งหลายนะคะ ก็ขอให้มีจิตโน้มน้อมโอนเอ็นเพื่อการเข้าถึง การกระทำกิจให้ถูกต้องถูกตรงในอริยสัจสี่เพื่อความปลอดภัยพ้นภัยโดยทั่วกันทุกตนทุกท่านค่ะ นี่ค่ะพวกเราทั้งหลายมาร่วมกันประทักษิณค่ะ
เรารู้รู้กันมา ครูบาอาจารย์ก็